อ่ะครับสวัสดีครับ อยู่กับผมช่องเซเตอร์ดินด่วนนะ นี่ก็จะลองเทอร์โบใหม่แล้วครับ
นั่นชิงก็เลยอีก
ไปก่อนด้วยก่อนได้เปรียบเว้ย
โอ้เดี๋ยวท่านเลี้ยวดอกห้องมันนี่
เปิดก้อนได้เปรียบ
เว้นมาละ
เดี๋ยวจะลองดอกก็ดี
บสตาร์ทดอก
เอาพี่เครื่องกันดิต่อกับแบตนะยายถือเล็กเด้อเวลากันนะถอดตู้เชื่อมตู้ชาร์จก่อนนะ
นะ นี่ก็วัดบูธก็เตรียมพร้อมแล้วครับ safety แล้ว
เอาเอาเกือบบูทมาเนี่ยเกือบบูท
safety แล้ว
เอาเอาตัวหนึ่งมุนเตนั่นนี่ไปยังมันดูดนี่เงี้ยเดินพ่อนี่ง้อไว้นี่แม่เนาะเออไงบ่เออแต่ก็ยังดีอยู่
เจ้าถอดหมอเหรอเจ้าใส่ขึ้น
เออไก่เนี่ยตัวนี้โตมา
เพราะว่าถอดออกงามอยู่
บ่ได้ดอกปล่อยเลยมันก็ดูคือเก่าแหละเอาไป
ลงลงลง
ที่จะได้เบิ่งน้ำ
โอ้เจ้าชิน
พ่อติดเดินเบาซื้อไปยัง
อืม เดินเบาไปไปตามมารถ
เอา
นี่ครับแล้วก็ประกอบกล้องครับ
ซักเกอร์ก็อยู่หุ่น
ประกอบร่องมึง
ผู้ใดลูกน้องในเห็ดลูกน้องเอ็ม
เราเห็นมันพออยู่น้ำบ่ว่า
ตา
สอสมหวังสั่งได้ครับนี่
อะไร
มึงมึงอยู่ไสนี่
เอ๊ะโบขึ้นเลย
ทำขึ้นเลย
เอาว่ามันไปบ้านมันลงกลับขึ้นแล้วนะ
ไอ้
ก็ติดเรียบร้อยครับใส่ท่อ
ก็จะตีไหมกลัวหมอนี่
ตอนนี้นะเออ
ยางเลย
บ่
พร้อมหรือเปล่า
แม่นบ่
มันบูทใส่ต่อเรียบร้อยแล้วครับแต่ดูข้างนอกครับ
บ่พวกพวก พวกมันถามมันมาใจกินอยู่นี่กูเลยบอกว่าไป
เออ รู้สึกไงครับ
ฮะ
รู้สึกไงกับลูกนี้ครับ
โอ้ทำอะไรลูกนี้กูขาสร้างทีมแท้แล้ว
ตายเอา
เดี๋ยวขากันกับสร้างแท้แล้ว
รับอยู่นะ
อยู่เอ้ยบ่ต้องแห้งเลยสิครับ พอพอบล็อกแห้งเนี่ย
ขาดหลุดนะ
ใส่ท่อยาง
บ่ถ้าบ่แห้งก็บ่ไปลากรถเนาะ
เออกันว่าแห้งก็บ่ไปดึงรถ
เออ
เอาท่อยางเขาท่อยางให้เขาเออ โอ
อ๋
้
อ
ขันใครเครื่องอีตุกบานอยู่ พร้อมเปลี่ยน
ไปหาเบอร์เจ็ดให้เขาเร็ว
ว่าได้เครื่องอีตุกแล้ว มันจะได้จอดวันนี้นะมันจะได้เอาเอเจ็ดไปใส่แทนวันนี้
เดี๋ยวใส่ท่อยาง จะได้ลองนะ
เออ
พี่น้องจะได้ฟังเสียงครับโบใหม่นะครับเนาะ มันจะฟิวฟิววะบื้อ
เออก็จะเอาตัวนี้เลยโยกกันตั้งตัวก็ตึงกูเลยว่าแต่มัน
มันบ่ดังดอกมันแค่ข้อมันเลยสิ
เบิ่งครับสร้างครับ ย่านย่านบ่ได้คลิปครับ <laughs> ฟ้าว ฟ้าวฟ้าวแน่
เอาลูกมือมาเลยก็ เนี่ย
อู้
ตอนรับไม่ตอนรับน้องไม่ช่าง เทคนิคเทคโน
โมแมนหมอ
หมอเออหมอ หมอหี
ไม่พูดดีกว่า
มึงคือว่ายามาฉีดหมาไอ้ลูกเนี่ย
บ่ฮอดเลย
ยัง
เนี่ย
ยามาฉีดหมา
บ่หอดนะ
หมอหมอหมา
เอาไม่ได้ซื้อเนาะ
นี่ ยามาบ้านก็ซื้อยามาแล้วมันตี
โอ้
ซื้อมาฉีดให้กูน้ำ โอ้นี่ฉีดให้ของขึ้นแล้วแต่
เบิ้ลเลยวันนั้นซื้อมา
ถึงบ่ล่ะ
หาโดดเบิ้ลเลย
ถึงบ่
วันนั้นซื้อมาหาโดดเบิ้ลเลย
บ่สู้ไปสิ
บ่ถึงบ่
เอาฉีดลูกนี้ว่ากูอยากมันม่านบ่
อ๋อ ลองลองบ่เออลองนะนะผม
แล้วแยกขาขีดอย่างนี้มีบ่
บ่ถึงบ่จาน
บ่ถึงเดี๋ยว
มันต้องไปซื้อมาเออซื้อสีเดียวก็ได้
มันมีสูตรถึงอยู่มันต้องยืดยืดตัวนี้เขาเขาซื้อท่อนี้ไหมนะ ซื้อท่อหน่อยไหมอันเดียวตัวนี้ยืดเอาอันเก่าเดี๋ยวไปเลย
อ่า
ในเวลาห้องหดตัวนี้เขามันมาละซื้อตัวน้อยไหมนึง
เอาตัว ตัวหน่อยมัน
ทอทอหน่อยมันสิยาวบ่ล่ะเอ้ยมันสิงอบ่มีงอแบบนี้บ่ล่ะ
บ่เขาก็เอาท่อยาวโค้งเอาเนาะม้วนนี่สิแหม ท่อยาวมาปุ๊บมันก็วนคือว่า
ตัวตัวตัวยาวมันมันตัวยังไง
ท่อปั๊มลมน้อยเอาเปิดประตูที่เครื่องเลยสิ
เอาเอาเอาสายอ่อนน้ำบ่ได้บ่
นั่นแหละเอาสายอ่อนน่ะ
มันมีสายอ่อนใหญ่ๆอยู่หั่นมันก็สูงกินอยู่
อ่ะ
สายคล้ายๆสายทองแดง
เดี๋ยวจะ ต่อขวดแบตนั่ง เดี๋ยวจะลองติดเครื่อง ที่เครื่องก็ได้ พี่ไปเปิดมึงกัน
อ่ะเดี๋ยวจะได้ฟังครับ
เล่เล่หาน้ำเร็วเตรียมน้ำไปไปเติมในน้ำมันเปิดออกมันบกเด่น
เดี๋ยวนะเบิ่งละ ว่าหมู่นี่มันเฮ็ดรถ
อีกโอ้คนคือขาวเลย อ่ะน้ำมันที่เครื่องตรงนี้น้ำมันออก เอาเลย แตกๆกันแบตมันบ่ดีดิ
หืม
เออ เอออีก
มัน มันดังแป๊กๆอย่างนี้
ยาวเลย เดี๋ยวนะยาวก่อนยาวก่อน ยาว เดี๋ยวต่อน้ำมันหัวปะ งงเลย
มันถึงหัวลาน
ตัวลัง
ทุกอะไรไปไฟแบตมันหลาดอยู่ลำบอนนุ่ง
ไหลจู
เข้าเลย
อืม ทอน้ำมันหัว
เออ
พอได้ทอกลับนะ
ไม่จะสิมอดหรอเปล่าท่านมาอยู่
เอาป่ามาแล้ว
เดี๋ยวนะ มันออกเลยจังไหน
มึงแดดที่ล่ะ
มันออกฟัง
บักไง
โอ้นี่
นี่แม่
ม้วนไหน
น้อยก็อยู่
ฮะ
น้อยก็อยู่
หูนะ
เตะเตะเตะถุงใหญ่กว่า
มึงไปหาสายหูใส่เคียง จะคืบนี่คืบบัวอะไรนี่ยาวกว่าเอาเบอร์
นั่นแหละตัวกูไปยกย่อมา
เอาเลเบอร์สิบเจ็ดมา เอ้ยหัวไหนวะ
นี่เอาอันที่นี่ไหม บ่แต่ว่าหัน
มันหัวตัวใดซ้ายกลับหรือซ้ายขึ้น
ยกย่อมากู
สายขึ้นครับ
หน้าแป้นเจ้าดิ
อืมกำลังมันกำลังอะไร มันเอียงโอ้
มันคือยังไง
มันมัน
ที่บ่พับบ่นะ
นี่ นี่กี่ว่า โอ้ยบอกคนเดียวเดียว ปลามันมียังดอก
จ่ายน้ำมันรั่วครับ
โอ้เสียงมันดีเลยนี่
ดูว่าช่างแก้ไขยังไง
อะไรมันมาติดเลยตัวนั้น ไอ้มันติดแล้วจงจงไว้น้อย โอ้ย เดี๋ยวกูเขียนกูอยู่กัน อยากเฮ็ดกินยังคือตัวน้องนี่เฮ็ดกินอยู่มึงกินปลาสวายบ่
นั่นก็ยากเห็นน้ำปลาอยู่เบิดเช้า อ่ะเดี๋ยวลองดูครับ ช่างมือไม่ถึงครับ ฝาน้ำมันแค่น็อตน้ำมันก็ขันไม่แน่นครับ
เดี๋ยว ยันน็อตใหม่ไปเลยครับพี่น้อง อาติดเครื่อง ติดเลย
ยืดนะ ยืดนะจะตกเปียกครับ เดี๋ยวดูวัดบูธครับ นี่เราก็ตรวจรอยรั่วซึมดูครับว่าเป็นยังไงบ้าง
เออ
อ้าว
เออ
เสียงเอียงวะ
ไอ้เบิ่งเนี่ยเวลากูเร่งเครื่องมันมันไหลกว่าเก่าบ่
ดูพูดครับ ไอ้แก้ว ฮะ
เห็นบ่
เร่งเร่งกันบนลุงเหลาเร่งกันอย่างเงี้ย เร่งกันอีก อีกอีกอีก อีก เร่งไปเลย เร่งแห้ง ก่อน
พอดีเลย โอ้เนี่ย
เจ้
มันต้องมันต้องคอเง่า
พังเขาก็ว่าเห็นไหม
เรียกพังดัง โอ้
หอนยาวแห้งวะ
เอามัน
ฮะ
หอนยาวแห้ง
แค่มันสี่พันตัวนี้
สี่พัน
เออ
เอ๊ะเฮ้ยอ้วนขึ้นมา
ฮ้อนเด้ มันบ่ได้แห้งครับ
ได้ครับผม
อ่ะเดี๋ยวยังไงคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวรอติดตามชมคลิปต่อไปครับว่าจะเป็นยังไงบ้างครับ รอติดตามตอนต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ